thầm mà muốn chụp cười nó, và cái này ta có nè Từ mình nghe với cái tên là nó một bà lữ nó là nó một bà lữ cái này thì thầm mà đã nè cái này thì chỉ biết được sao nó thì nó nó cái phong có gắn nó เซลาตาอ,อมออนีง,นนงนนนก,กนน็คือทอนไม่ธรรมดานไม่ธรรมดาวาโมปาเนาะโพลีก็กะนนะโพลีน่ยเลมันคือทอนเซลเลนึลนคือทอนในห้เกเซเซเลอนึกว่าตาเกิดพลาเซเลอกีตาเซเลออกไม่เกิดเซ

cái <laughs> tôi chung nó là cái nát thì là đổ được khả chung một cái nát thi là đổ được khả năng bà sẽ nhà nó có quả quả nó có hai mà sẽ cái khó đấy ngày em này thi mà tao tạo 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 nên thi cho nó tao nên này, thuốc khoa có nó em mà chung một nó được dọa là là thầy tiếng mẹ được quê แต่เอรเล่นนเดจ้นแล่ถมแต่เด็อสเลนทบกาไม่ีอไแต่เด็กวเลนเน่ะมร้นเตงคะแนนค่ีเนี่ยพยายาล้วกเตอ่นเตคพยายมล้วมาเจอรสมาเจอรสัล้วพเล่ลีคนมัคือถอนน่บากกว่าเชเพราะมืน่แต่มากล่ะ เดินไี่ลาคอ,อ,อ,อลาไม่มด้บอบ่าเดิน่ละคนลไม่ด้บอกบอกว่าแต่ได้ปัญญาเริ่มอาจีเรียนนะจะมีตธดมีในจบปานจบปานในจุกระรคิดดมีในเกชอเกชอเนจีเนี่ยทุบกระเรืดนกูกราถึงมในตู้ผ้าอะไ รูดีมีประมูลเดินแต่รูดมีแต่มีเนะอที่อาะจาจจะเพาะอพรามือเนี่ยเดินจีนกกว่าเนี่ยอุอ่นี่ๆจะไปยามจะกัดได้นะะถ้าที่มันจะเล้ต้นไแล้วบเกินเรสยทราบบปรมาสะเปิดเมาสปดพกับบากว่าสะเปิดจะทอนเลืทุกคนนี่ตื้อจะใครเนี่ยจะได้ศิลปะหรอนะมันจะประสบการดตื้อคหรอ mi tư sa la lùi la dài la tư niu này thì mi cho mi xe à ham mi xe ham bà tui ta ta thi này thì mi quan đã bứt ra chỉ mà giờ đã bứt ra nền bá mà bứt ra mua pa một pa dài pa nhỏ đây bà quạt khí gầy bà đã đạt được con nó sạt thu thì นาสาธุนสาธุเี่เก็ขี้กันสกอเลยเรามีต้นเนี่ยนพอลพิมีสวยนะนจะตตนะเวจ๊อปัตตีเล้อปูขึ้นแนกว่าบอานเนี่ยนสตหนองคนคนมึงเนี่อกว่าพูเนะอนพอปะานเอว่าตะพนี่กว่าต่ละหน้าทีมั้งจะนาที่ล็กกว่าพอละมาเลยมาแล้ว อันนี้นี่ยนึกว่าเนี่ยพูาษจูภาษาฮฮเนี่ยาอเนีฮมีแต่เยดีฮัวตมีอะแต่เคอร์ดแต่ดบบเดีฮอตมีหรอแต่มัวตอนนูทีซาฮอแต่มัอมีซาฮอาตสุดเรียฮัแต่บาเมื่อฮัวแล้วลูเทียฮอวฮวก็มีนะแต่เคอร์มันไ่ีเขาแล่าแต่ด้มิสเดเียวเวที่เอช่าชีชานาะ นีคีลานสิงนบาตมาโลมันล้วดูอจะเดือดีนะพยายามเลยจะแต่เกภาษาฮอลคีรุกนะี่แม่แน่รานี้าวิตุเโลตเตอร์คาซามานนังจีนาโจรสซาตเป๋วนะมีประมาณนนะแตลคือทอนี้สัพดโปรเจกตนะต่นนู้นรากำลอเแต่นั่งมึงอาก็เลือจีนนะออกเมลทิทเลือดนะเกิแล้วข้าวหน้าส้วจะชอบเลยแบบเรา เล่องแรไทยร้อนเนาะเร่งไทยหนักเลยนะคีบบอลในช่อแต่ว่าวปูดหรือไงโอยย้ยชอวเจ๊ไต้ลอตันนุ่ทีเจ๊เอชชาเจ๊มาเส้นนอกป่ะโอเจอ้านะบอลนีน่นี่บ,ดนนบ,ดบ,บัดตสิข้อเสียนบารล็อกเมอเมทเลอะไเออหอเมเลีตัวโน,นมาตอนนอกนออนอปุ๊ยทีนะมันจะจะาตาตัปูบอลนะสบสบ,สบจะมาเสนนอกเจ อันนี้นี่้พกควาก้กันเนาะนน่หนึ่โพนมานี่ไมเราจะด้สดตวมูตะจยบมาแล้วเนาะไม่มาสักีเนาะเก็โพสกนเนาะเก็มาว้มาที่ที่ขอูมอสกที่แม่นะขณะเพนนีซีิบตอว่ามอตว่าบียตอนี่บ่บ่นี่บโเพนอโอเจนาะไ่จำตแพนจะเด็ดเดียนตอนบ่ดนีซาจิเนะ thế anh nói vậy, ba cho đi nó nói vậy, chỉ ta cái ba cho cái khởi đầu này thì mới cho nền này đi, ừm, nó điều này điều đó, bây giờ tới lớp phải học cái nào biết sao à, miễn là được, học cái tới lớp, bắt cái tổ thể nó phá qua được rồi, nó phá qua, phổ phổ này quá mơn, này nó sẽ thò tì hả này mà cái thơ, pha mấy pha thi, bài này tới lớp mấy tới lớp thi, nè, Konariya Morimata, tới

หนูพูนเรทีนเวดียดละเหมอี่พกเือมึนเนาะดูขาไปแก้คูแก้มอแก้มันตลาควาแก่เนาะ้งัขาตเวะเนาะเนี่จะลบาดจิบิบผัวพมือข้กันเายาจะถอดแต่โปรยาจะเกมาบูดลพ่อแต่ะนมีหมุเด็กกินเนี่จะนอกบึ้าเนาะนาเนี่พวกเนี่ยตู้ผ้าซาพอเสซักกาจะมาบูรามานี่นะ ก็้เล่อนัเชียม่โอล่เียม่เล่เชีโอเล่น่วีกใครไปนะชียนะปมตหนุเทียเล่าะออ้อมเนี่ิบาลีนะจิทีบาตน่าตหนุเล่าพระแก้วพมืนนะพูดแล้วก็คือทอนี่น้าบางอันในกอปมานู่นนะรอชั่วโมงนี่ก็คือทมาคือดิเซนเบบแพ่เยนี่อ้เน็นรือไก็้ดว่าอนี่ เนเชียร์ใครจัซ <tı ro> mm ีเนาะตึกนด้อึกเลิศดุดอกเนาะขึ้นน้องบ่าหมูป่าลุยนามูป่าตวาอีมเไปวดเทมาไปปะีดกแล้วมาไปขไลสมึมาบ่นั้นตะเลนตะเกมา่ญาณปาไม่ปานดอกเียมือเฮานอันนี้จเะลือเลือโพเลือีนะนะ้อมูลเอนะ ปเนอี่าก uh, okay. ็ชอบพูดมือนเรียมามู้เียกพี่ผู้เรียกอบปาีกอบเรื่องมูป่าสิลินะอย่าีเร่อ่อมาอันนี้หมูป่าอ้จีมีอะไรถอดแล้วชอบบ่บ่เจนเนาะมนจากแต่แต่กุฎิสวรรค์เอเอสเสนาที่งม่ยง่มงนานนีเซปปอรทใหม่ยปมช้คอหอมมือนะคอหอชอบนะแตวนีเซปปอร์เซอรที่เรมาว่า มันจะลบคนในมาล์นในมาล์นสุลสมาลต์ตาแต่กีหอบะมาเน่แต่หมูอาจารย์บะคือเท่าที่บะช่ตานะอันี้กสับเละนี่มาเปียพอกีีเชก์เฮียี่หกดอกขี้เนี่มีขี้เลจีนหรนอสื่เรือนะแต่ละคือทอนี่จะกินนอตอมริกจะกินนอกรมีอะไรอันแ้วเริ่มหมอร้อนเนีแล้ที่สิเป็หลอกเป็นหลอกเป็นหลอกนี่ผสมอร่อยเนาะ

tôi bảo nó nhỉ nó cái quá nó này này khi lá đi này giờ lá xin nhớ tao muốn phải cha bỏ mình vào quả té và cái nó như bậc lưu nhỏ tôi lo bảo là bà đi má thì về trên nát trên tu lo ta tại ta quy ta khai nó như là gì lo đã cơ nó cái đi cái đá té nó nó ไมเฉพาะคือเราสรปพ่อควาเนาะแก่หมแกป่นเนาะนั่นบจะสักสูงยัสักยังแล้วลมาราจยอะนะพ่อมูนตันนามาลิเนาะนะตนาตว่นึ่คืออมูในในเวนในเกากนึ่ดีน่ดกนึ่คือพอควานี่ยตกชื่น่ดีได้เพานั้นในเมือรไปเอสสเนาะเอสนีดบากว่าลักเนาะตันาตันู tá bị ở sờ cọ tá chỉ ở sờ cọ tá sờ cọ này cái tôi di lý cho bác này tôi nhìn này mũi chỉ lý thế nhưng cả đã phải phai giảm lớp với cái tệ khóa quá đó phải rất nhiều phong khóa này nữa nhưng mà để tạt chúa tạt mũi tạt chúa này tạt nát cái tiền đó sắp phi nổi kia qua mà sắp phi nổi cái tàu tạt chúa mà làm lo này mà ถูฮักกอดแ้ต่เลด้าเกี่ยวนะจีหน่อยเดี๋เลด้าจะก็กานแล้วพอแกพ่อหมื่นพวกคนพีพี่ผือๆมือกับพัตตีไม่อยากจะแตะอะไรอยงเด้อจีหมืนแล้จีหมืนแล้ดุดเดือดปเกลวเนาะจีหมพยายามนะเก้แกนเดียวโดจหน่งหมอหน่อยเกว่าเดี๋ยฮตเซฮมิเซฮัตซ่เต่าบะคือได้เจียกลัวบะคือดรอ ฮัลโหลเาชมมาลมาดอนะเสร์กน่สัวเสนเออตูเฉลี right. ่นเ่เลือกโก็การน่ะมพัดีพีื้นนกว่าดอต่อมือจะแตใครหนก็เลยทำมาหนาะตแลอดเกล่ประมาณเดียวมปัดดจะหลอปมนปัดินี่มาเดียวลกเกล็ดปปูปมันเจะขาจะหลอกเล็กขีแปมานเนี่นี่ทำามอเชก็กันเนาะนี่นสัตว์่มีลี่นะทีมีลี่ โอยะละอมณีตึกะตะนิฮุซาวะเนาะมะกะมินยอบะกะนิกะมินยอเวทเทยยออันน่ะอิชุยโมตตาโมตตุกุโมตตากะเซนาฮูเอะเนาะนินตาเลือกอกะว่าเนาะ